สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับครูตั๋วก็จะพามาฝึกวอร์มนิ้วนะครับ โดยการใช้ลักษณะแบบ3โน้ตต่อ1สายนะครับ เพื่อในการเป็นแบบในการฝึกเริ่มฝึกกีตาร์นะครับหรือว่าการฝึก warm up นั่นเองนะครับมาดูเนาะ3โน้ตต่อ1สายคีย์นี้จะอยู่ใน F Phrygian เนาะ จะไม่ใช้ F major scale โดยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าจะเป็น โหมดที่อยู่ในโหมด F นะครับ ตรงนี้เนาะหรือว่าเป็น F in C major นั่นแหละแต่ว่าเราเริ่มต้นที่ตัว F นั่นเอง เราอาศัยโน้ตที่เป็นลักษณะของ key C major เนาะแต่ว่าเราเล่นไม่ได้ลง C แล้วก็ไม่ได้เริ่มที่ C นะครับมาดูนะครับ ดูตาม fingering chart ที่ครูตั๋วได้ให้ขึ้นให้เลยนะครับ สายแรกครับสาย6นะครับ กดฟาซอนลานะครับเราอาจจะวอร์มทีละสาย ตรงนี้ นะครับก่อนเลยนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ครับ สาย5ครับทีทีโดเรนะครับ เราก็จะเล่นฝึกคู่กันอย่างนี้ครับฟาซอนลาทีโดเรนะครับ โดยลักษณะที่ครูตั๋วให้ฝึกนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะรูปแบบของโน้ต3พยางค์นะครับ ก็คือนะครับเล่นโน้ต3พยางค์1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อย่างนี้เนาะ นะครับช้าๆนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3นะครับ เวลาฝึกนะครับเราอาจจะฝึกทีละตัวก่อนก็ได้ หรือว่าฝึกทีละสายก่อนก็ได้นะครับอาจจะเริ่มจากสาย6ก่อน2 3 4อย่างนี้นะครับ ทีนี้พอรวมกันนะครับ ลักษณะการเล่นมันก็จะเป็นรูปแบบของ6พยางค์นั่นเอง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6อย่างนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็น3พยางค์นะครับ เรารวมกันเป็น6พยางค์มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ อันนี้ถ้ามันเร็วไปรู้สึกว่าเร็วไปนะครับ เราก็เอาลงสัก70ก็ได้นะครับ70เนาะ เทมโปสัก70นะครับตัวนี้ก็จะเร็วลง ช้าลงนะครับ แบบนั้น เราก็จะฝึกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูทาง pick นะครับ เวลาคุณตัวฝึกนะครับ จะสลับขึ้นลงอย่างนี้ นะครับ โดยเน้นจังหวะดีด pick ที่1ครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ ต่อไป คู่สายถัดไปครับ ก็จะเป็นคู่สาย4กับ5ตรงนี้เนาะ เตอเดอเดอเตอเดอเด เตอเดอเตอเดอเราก็พูดกัน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับลองดูนะครับ 3 1 2 3 4 5 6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 นะครับต่อไปครับได้แล้วก็จะเป็นคู่สาย4กับ3ครับ ดูตามเลยนะ ดูตามนะครับป้าย ต่อไปคู่ต่อไปครับก็จะเป็นสาย3คู่กับสาย2ตรงนี้เลื่อนนิดนึงนะ ลาทีโดแล้วก็เรมีฟา นะครับแล้วก็มาเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ต่อไปครับคู่กับตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราฝึกนะครับเราก็อาจจะฝึกทีละสายคู่กันแล้วก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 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 อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะฝึกทีละคู่สายก็ได้นะครับหรือว่าจะฝึกไปทีเดียว6สายเลยก็ได้นะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบหัดวอร์มสายหรือแบบหัดวอร์มนิ้วนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนะครับครูตั๋วจะ พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้ง metronome นะครับประมาณสัก70นะครับหรือ60หรือ65ก็แล้วแต่นะครับแล้วนับก่อน1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 สบาย นะครับ1 2 3คู่สาย คู่สาย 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 แบบนี้นะครับลักษณะการดีดนะครับให้ดีดสลับตลอดนะครับแล้วก็เราก็จะได้แบบ นะครับในการวอร์มสายและก็การฝึกวอร์ม ก่อนการเล่นนะครับที่มีลักษณะการเล่นแบบ3โน้ตต่อ1สายเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการไปฝึกวิชาอื่นแล้วก็ไปฝึกเล่นเพลงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ